นิทานกริมม์ตอนที่ สี่สิบเอ็ด ชายตัวเล็กสามคนในป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อม่ายคนหนึ่ง ซึ่งภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว และมีหญิงม่ายอีกคนหนึ่งที่สามีก็จากไปแล้วเช่นกัน ทั้งสองฝ่ายต่างมีลูกสาว ลูกสาวของฝ่ายชายเป็นเด็กสาวที่มีจิตใจอ่อนโยน ส่วนลูกสาวของหญิงม่ายเป็นเด็กหญิงที่มีนิสัยแข็งกระด้าง เด็กทั้งสองคนรู้จักกันดีและมักจะเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง หญิงม่ายบอกกับลูกสาวของฝ่ายชายว่า ให้ไปบอกพ่อของเธอว่าถ้าเขาแต่งงานกับฉัน เธอจะได้ใช้น้ำนมล้างหน้าในทุกๆเช้าและได้ดื่มไวน์ ส่วนลูกสาวของฉันจะได้น้ำเปล่าล้างหน้าและได้ดื่มน้ำธรรมดาแทน เมื่อเด็กสาวได้ยินแบบนั้นก็รีบกลับไปบอกพ่อว่าหญิงม่ายเสนอจะแต่งงานกับเขา โดยให้สัญญาว่าเธอจะมีชีวิตที่ดีกว่าลูกสาวของหญิงม่าย พอพ่อได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกลังเล การแต่งงานครั้งใหม่อาจจะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องทุกข์ใจไปพร้อมๆกัน เขาคิดอยู่นาน แต่ก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ พ่อม่ายเลยถอดรองเท้าบูทคู่เก่าของตัวเองออก ซึ่งรองเท้าคู่นั้นมีรูขนาดใหญ่ที่พื้นรองเท้า เขาบอกลูกสาวว่าให้เอาน้ำเทลงไปในรองเท้าบูทคู่นี้ ถ้ารองเท้าคู่นี้สามารถกักเก็บน้ำได้ เขาจะแต่งงานใหม่ แต่ถ้าน้ำรั่วออกมา เขาก็จะไม่แต่งงานกับหญิงม่ายคนนั้นเด็ดขาด หญิงสาวทำตามคำสั่งของพ่อ เธอเทน้ำลงไปในรองเท้า และปรากฏว่าน้ำที่เทลงไป กลับถูกกักเก็บอยู่ในรองเท้า ไม่ไหลออกจากรูนั้นเลย เธอรีบมาบอกพ่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พ่อเลยไปดูด้วยตาของตัวเอง เมื่อเห็นว่ามันเป็นจริงตามที่ลูกสาวบอก เขาก็ตัดสินใจแต่งงานใหม่กับหญิงม่ายคนนั้น ในเช้าวันแรกหลังการแต่งงาน เด็กหญิงผู้มีจิตใจอ่อนโยนตื่นขึ้นมาและพบว่ามีน้ำนมให้ล้างหน้าและไวน์ให้ดื่ม ตามที่แม่เลี้ยงได้สัญญาไว้ แต่สำหรับเด็กหญิงที่มีจิตใจแข็งกระด้าง กลับมีเพียงน้ำธรรมดาให้ล้างหน้าและดื่มแทน ในเช้าวันที่สอง ทั้งคู่ตื่นขึ้นมาและพบว่ามีเพียงน้ำธรรมดาให้ล้างหน้าและดื่มเหมือนกัน และเช้าวันที่สาม สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม เด็กหญิงผู้มีจิตใจดี มีเพียงน้ำธรรมดาให้ล้างหน้าและดื่ม ส่วนเด็กหญิงผู้มีจิตใจแข็งกระด้าง ได้ใช้น้ำนมล้างหน้าและได้ดื่มไวน์ และหลังจากนั้นในทุกๆเช้าก็จะเป็นแบบนี้ แม่เลี้ยงเริ่มแสดงท่าทีเกลียดชังลูกเลี้ยงของตัวเองมากขึ้นทุกวัน และปฏิบัติกับเธอเหมือนกับทาส เธออิจฉาที่ลูกเลี้ยงของเธอนั้นทั้งอ่อนหวานและงดงาม ในขณะที่ลูกสาวแท้ๆของเธอเองมีนิสัยหยาบกระด้างและหน้าตาไม่น่ารักเท่า อยู่มาวันหนึ่งในฤดูหนาว หิมะปกคลุมไปทั่ว แม่เลี้ยงเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นมา เธอเย็บชุดกระดาษบางๆ และสั่งให้ลูกเลี้ยงสวมชุดนั้น เธอบอกว่าใส่ชุดนี้และเข้าไปในป่า ไปเก็บสตรอเบอรี่ให้เธอหน่อย เธออยากกินสตรอเบอรี่ เด็กหญิงผู้มีจิตใจอ่อนโยนจึงตอบกลับไปว่า ฤดูหนาวแบบนี้ไม่มีสตรอเบอรี่หรอก แถมหิมะก็ปกคลุมทุกอย่าง และทำไมต้องให้เธอใส่ชุดกระดาษด้วย มันหนาวมากจนหายใจจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว ลมก็พัดทะลุเข้ามาในชุด แม่เลี้ยงก็ตะโกนสั่งให้เธอไปเดี๋ยวนี้ และอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีก ถ้าไม่ได้สตรอเบอรี่มา หลังจากนั้นเธอก็ยื่นขนมปังแข็งๆชิ้นหนึ่งให้กับเด็กหญิงและบอกว่า นี่คืออาหารสำหรับวันนี้ของเธอ แม่เลี้ยงคิดในใจว่าเด็กหญิงต้องตายแน่ๆ ไม่ถูกหิมะถล่มทับก็ต้องอดตายกลางป่า เด็กหญิงผู้มีจิตใจอ่อนโยนก็เชื่อฟังตามนั้น เธอสวมชุดกระดาษและเดินทางเข้าไปในป่า มีหิมะปกคลุมไปทุกหนแห่ง และไม่มีวี่แววของใบไม้สีเขียวใดๆให้เห็น แต่เมื่อเธอเดินลึกเข้าไปในป่า เธอพบกับกระท่อมหลังเล็กๆหลังหนึ่ง มีชายตัวเล็กจิ๋วสามคนโผล่หน้าออกมามองเธอ เธอทักทายพวกเขาอย่างสุภาพ และเคาะประตูเบาๆ ชายตัวเล็กจิ๋วทั้งสามคนเรียกเธอเข้าไปในกระท่อม เธอนั่งข้างเตาผิงอุ่นๆ แล้วเริ่มต้นทานขนมปังที่เธอมี ชายตัวเล็กจิ๋วถามว่า แบ่งอาหารให้เราได้ไหม เด็กหญิงจึงตอบว่า ได้สิ และเธอก็แบ่งขนมปังครึ่งหนึ่งให้กับพวกเขา ชายตัวเล็กจิ๋วถามว่า อากาศหนาวแบบนี้ เธอเข้ามาในป่าในชุดบางๆแบบนี้ทำไม เด็กหญิงจึงเล่าว่า เธอถูกแม่เลี้ยงส่งมาให้เก็บสตรอเบอรี่ในป่า ถ้าเธอกลับไปมือเปล่า เธอจะโดนลงโทษ เมื่อเธอกินขนมปังเสร็จแล้ว ชายตัวเล็กจิ๋วก็ยื่นไม้กวาดให้กับเธอ และบอกให้เธอไปกวาดหิมะที่หลังกระท่อม ในขณะที่เธอกวาดหิมะอยู่นั้น ชายตัวจิ๋วทั้งสามคนก็ปรึกษากันว่า เราควรจะให้รางวัลอะไรกับเธอดี เพราะเธอเป็นเด็กดี จิตใจอ่อนโยนและมีเมตตา ชายคนแรกจึงอวยพรให้ว่า เมื่อเธอพูดจะมีทองคำออกมาจากปากของเธอ ชายคนที่สองอวยพรว่า เธอจะมีความงามมากขึ้นในทุกๆวัน ชายคนที่สามอวยพรว่า เธอจะได้แต่งงานกับพระราชา ระหว่างที่เด็กหญิงกวาดหิมะอยู่นั้น เธอก็เห็นสตรอเบอรี่โผล่พ้นหิมะขึ้นมา เธอดีใจมากและรีบเก็บสตรอเบอรี่จนเต็มกระจาด หลังจากนั้นเธอก็กล่าวขอบคุณชายตัวจิ๋วทั้งสามคน แล้วรีบวิ่งกลับบ้านทันที พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีค่ะ ทันใดนั้นเอง ทองคำก็หล่นออกมาจากปากของเธอ แม่เลี้ยงกับลูกสาวเห็นก็ยิ่งอิจฉามากขึ้น เด็กหญิงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในป่าให้ฟัง และทุกครั้งที่เธอพูด ทองคำก็จะหล่นออกมามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด แม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอก็ยิ่งอิจฉาริษยาในความโชคดีของเด็กสาว ลูกสาวแท้ๆของหญิงม่ายก็อ้อนวอนแม่ว่าเธออยากจะได้ทองคำเช่นกัน หญิงม่ายจึงส่งลูกสาวของตัวเองเข้าไปในป่าเพื่อหาชายตัวเล็กจิ๋ว แต่ว่าครั้งนี้หญิงม่ายกลับให้ลูกสาวของตัวเองสวมเสื้อขนสัตว์อุ่นๆ พร้อมกับขนมปัง เนย และเค้กมากมายติดตัวไปด้วย เมื่อเด็กสาวผู้แข็งกระด้างเดินเข้าไปในป่าและพบกระท่อมแล้ว เธอไม่แม้แต่จะทักทายชายตัวเล็กจิ๋วทั้งสามคน เธอเดินกระแทกประตูเข้าไปและนั่งข้างเตาผิงโดยไม่สนใจใคร ชายตัวเล็กจิ๋วทั้งสามทักขึ้นว่าจะแบ่งอาหารให้เราบ้างได้ไหม แต่เด็กสาวผู้แข็งกระด้างตอบกลับว่าเธอไม่ให้หรอก เธอจะกินเองทั้งหมด เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว ชายตัวจิ๋วทั้งสามคนก็ขอให้เธอช่วยกวาดหิมะที่ประตูหลังบ้าน แต่เธอกลับปฏิเสธและบอกว่าไปกวาดกันเองสิ ฉันไม่ใช่คนรับใช้ของพวกเจ้านี่ แต่เมื่อเธอเห็นว่าพวกเขาไม่ยอมให้ของวิเศษใดๆ เธอเลยยอมทำตามคำสั่งด้วยความไม่พอใจ ในขณะที่เธอกวาดหิมะอยู่ ชายตัวจิ๋วทั้งสามก็ปรึกษากันว่า เราควรจะให้รางวัลอะไรกับเธอดี เพราะเธอนิสัยไม่ดี หยาบคายและเห็นแก่ตัว ชายคนแรกพูดว่า ขอให้เธอขี้เหร่ลงทุกวันทุกวัน คนที่สองบอกว่า ขอให้มีคางคกกระโดดออกมาจากปากของเธอทุกครั้งที่พูด และคนที่สามบอกว่า ขอให้เธอตายด้วยความทุกข์ทรมาน พอเธอกลับมาถึงบ้าน เธอก็เล่าให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในป่า แต่ทุกครั้งที่เธอพูด คางคกก็กระโดดออกมาจากปากทีละตัวทีละตัว จนกระโดดกันเต็มบ้าน แม่เลี้ยงเลยคิดแผนร้ายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เธอสั่งให้ลูกเลี้ยงเอาผ้าไปซักที่แม่น้ำ ซึ่งตอนนี้เป็นน้ำแข็งทั้งหมด ลูกเลี้ยงจะต้องเจาะน้ำแข็งให้แตกออก และซักผ้าในแม่น้ำเย็นๆ เด็กสาวยอมทำตามคำสั่งโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ในขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่นั้น มีราชาองค์หนึ่งเดินทางผ่านมา ราชาถามเธอว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ในอากาศหนาวเย็นแบบนี้ เด็กสาวตอบไปอย่างสุภาพว่า ข้าเป็นเพียงเด็กยากจน กำลังซักผ้าในแม่น้ำตามคำสั่งของแม่เลี้ยง เมื่อราชาได้ยินแบบนั้นก็สงสารเธอมาก เขาเห็นว่าเธองดงามทั้งกายและใจ ราชาจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะไปกับเราได้หรือไม่ เด็กสาวตอบตกลงทันที เธอรู้สึกโล่งใจที่ได้หนีออกจากชีวิตอันแสนโหดร้าย ราชาพาเธอกลับไปที่วัง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันตามที่ชายตัวจิ๋วทั้งสามได้อวยพรไว้ หนึ่งปีต่อมา ราชินีได้ให้กำเนิดบุตรชาย เมื่อหญิงม่ายรู้ข่าวก็แกล้งทำมาเยี่ยมเธอที่วังพร้อมกับลูกสาว พวกนางทำทีเป็นคนดีเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในวัง อยู่มาวันหนึ่ง ราชาออกไปทำธุระนอกวัง แม่เลี้ยงและลูกสาวก็แอบเข้าไปในห้องของราชินี พวกนางจับราชินีออกจากเตียง ทุ่มเธอลงจากหน้าต่างจนตกลงไปในลำธาร จากนั้นแม่เลี้ยงก็พาลูกสาวของตัวเองขึ้นมานอนบนเตียงของราชินี เมื่อราชากลับมา เขาต้องการพบกับราชินี แต่แม่เลี้ยงก็พูดว่า โปรดอย่าไปรบกวนเลย นางกำลังพักผ่อน ในคืนนั้น เด็กชายคนหนึ่งที่ทำงานในห้องครัวก็เห็นเป็ดตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมา เป็ดตัวนั้นถามเด็กชายว่า พระราชาทำอะไรอยู่ เด็กชายตอบว่า ราชาหลับไปแล้ว และเป็ดตัวนั้นก็ถามต่อว่า แล้วราชินีล่ะ เด็กชายตอบว่า ราชินีก็หลับสนิทเหมือนกัน เป็ดถามอีกว่า แล้วบุตรชายของราชาล่ะ เด็กชายตอบว่า บุตรชายของราชานอนหลับอยู่ในเปล หลังจากนั้น เป็ดตัวนั้นก็กลายร่างเป็นราชินี เธอเดินไปหาลูกชายและให้นมจนลูกชายอิ่ม และเธอก็กลายร่างเป็นเป็ดว่ายน้ำจากไป ในคืนวันถัดมา เธอก็กลับมาอีกครั้ง จนเข้าสู่คืนที่สาม เธอสั่งเด็กชายว่า จงไปบอกราชาให้นำดาบมาร่ายรำเหนือข้าสามครั้ง เด็กชายก็รีบไปบอกพระราชา ราชาก็ลองทำตามคำขอ เมื่อเขาร่ายรำเหนือเป็ดครบสามครั้ง ราชินีก็กลับคืนสู่ร่างเดิม ราชาดีใจมากที่ได้ราชินีกลับคืนมา เขาสั่งให้จับตัวแม่เลี้ยงและลูกสาว ราชาถามว่าพวกเจ้าควรถูกลงโทษแบบไหนถึงจะสาสม แม่เลี้ยงตอบว่าก็ควรจะถูกขังในถังที่เต็มไปด้วยตะปู และกลิ้งลงมาจากเนินเขา ลงสู่แม่น้ำให้จมน้ำตายไปเลย ราชาจึงตอบว่านั่นคือโทษที่เจ้าจะต้องได้รับ หลังจากนั้นราชาก็สั่งให้นำแม่เลี้ยงและลูกสาวไปใส่ในถังที่มีตะปู และกลิ้งลงมาจากเนินเขาอย่างที่นางได้กล่าวไว้ และในที่สุดพวกนางก็พบจุดจบอย่างน่าอนาถ หลังจากวันนั้น ราชาและราชินีก็ได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดมา